อร่อยมากเลย ทานกับพริกเข้ากันมาก นะคะ มาทานด้วยกันนะคะ พริก อร่อยมาก ลูกเล็กๆจิ๋วๆเลยนะคะทุกคน อร่อย หอมมากๆเลยทุกคน นี่ค่ะ อร่อยมากเลย ทานกับพริก เข้ากันมาก หอม ทุกคน ไส้กรอก ชิ้นพอดีคำเลยนะคะทุกคนอร่อยมากๆเลย ขิงดอง อร่อยมาก ชอบตรงที่มีขิงดองอ่ะทุกคนอร่อย อร่อยมากเลย ทานกับพริก เข้ากันมาก ทุกคน ไส้กรอก ชิ้นพอดีคำเลยนะคะทุกคนอร่อยมากๆเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ อร่อยมากๆเลยทุก หอม อร่อย ขิงดอง อร่อยมาก ทุกคน มา มาทานไส้กรอกกันนะจ๊ะ นี่จ้ะเป็นไส้กรอก อร่อย ไส้กรอก เจ้านี้เขาทำเองทุกอย่างเลยทุกคน อร่อยมากหอม ทุกคน มาทานไส้กรอกกันนะจ๊ะ นี่จ้ะเป็นไส้กรอก อร่อยมากๆเลยทุก พริก เผ็ดจี๊ดจ๊าด หอม ทุกคน ไส้กรอก ชิ้นพอดีคำเลยนะคะทุกคนอร่อยมากๆเลย พริก เผ็ดจี๊ดจ๊าด อร่อยมากเลย ทานกับพริกเข้ากันมาก ลูกเล็กๆจิ๋วๆเลยนะคะทุกคน อร่อย หอมมากๆเลยทุกคน นี่ค่ะทุกคน ไส้กรอก ชิ้นพอดีคำเลยนะคะทุกคนอร่อยมากๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ หอม ไส้กรอก เจ้านี้เขาทำเองทุกอย่างเลยทุกคน หอม พริก เผ็ดจี๊ดจ๊าด ทุกคน ไส้กรอก ชิ้นพอดีคำเลยนะคะทุกคนอร่อยมากๆเลย อร่อยมากหอม อร่อยมากๆเลยอร่อย ลูกเล็กๆจิ๋วๆเลยนะคะทุกคน อร่อย หอมมากๆเลยทุกคน นี่ค่ะอร่อย ขอบคุณที่รับชมนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยทุก หอม ขิงดอง อร่อยมาก อร่อยมากเลย ทานกับพริกเข้ากันมาก ชอบตรงที่มีขิงดองอ่ะทุกคนอร่อยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ชอบตรงที่มีขิงดองอ่ะทุกคนอร่อย ชอบตรงที่มีขิงดองอ่ะทุกคนอร่อย